แล้วบ่อันนี้ก็ไปเบิ่งหลังจากลงมาจากกินข้าวเด้อค่ะเด้อกับ พากันล้างถ้วยล้างชามเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นกิจวัตรของพวกเรานะคะ ล้างถ้วย เบ็ดเสร็จ หมองล้างถ้วยก็น้ำแห้งๆนะคะ น้ำมาจากวัดภูพระเอกนะคะ มื้อนี้ก็หนูก็เป็นคนเก็บส่วนทางเทิงแต่ว่า เขาสิเป็นคนล้างอยู่ข้างล่าง มีน้องปุ้ยวันนี้
FC เขายังอยากได้ชุดเหมือนป้าถอน
ฮะ
เอาของใครก็ไม่เอาก็จะเอาของป้าถอนอย่างเดียว
<laughs> สิไปตัดต้นมันแล้วนะ
ไปเที่ยวหาที่อยู่ร้าน ไปหาได้บ้านอยู่ไทยไทยไปเนาะ อยู่ซ้ายมือฝั่งตรงข้าม
เอาคือบ่ใส่กระตางวมคือเฮาเฮ็ดนะมันจังยกให้เอาเลยแล้วก็แล้วเลย
เอาคุณมากันมาเขายังไปสร้างสาวเจ้าดูนะพวกเราลอกโลกกันกันแล้วถ้าเราถูมันสร้างอยู่ว่าเยอะ
น้ำแห้งๆนะคะน้ำมาจากภูพระเอกนะคะ ค่ะ มีแผนกล้างถ้วยกินเสร็จแล้วก็สิพากันมาล้างแบบนี้ตลอดเลยค่ะเด้อ ช่วยกันแล้วก็เสร็จแล้วก็พากันเมื่อแล้วบัดนี้เป็นเวลาจากโมงตอนนี้ประมาณเวลานี้แหละค่ะทุกครั้งที่มาวัดนะคะถ้าผู้ใดมาก็ถ้ามีงานกับบางเทื่อก็ มาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็พากันเมื่อค่ะ นอกจาก สิพากัน ล้างถ้วยล้างจาน ส่วนมากก็สิมากันแล้วเวียกคนนี้จังได้มือนะคะ นี่มาเบิ่งครัวนะคะ ข้างล่างนะคะ อันนี้ มองไว้ถ้วยไว้ชาม แล้วก็ข้างบนแล้วก็เป็นห้องครัวนะคะ ถ้าเกิดเฮ็ดข้างบนบ่ทันก็ลงมาเฮ็ดข้างล่างนะคะ มีแก๊สอยู่สองโตะนะคะเด้อค่ะ ไปพากันกลับบ้านบัดนี้
ไปค่ะ บ้านเรา
ไป กลับบ้านละกันเด้อ
ตอนนี้ขายยังได้ก็ได้ดอกท่านเรียนเห็นหน้า
ฮะ
เรียนหกคนดอก
<laughs>
ไม่แต่สิได้ต้องรอก่อน
พากันกลับบ้านก่อนนะคะเนาะแค่นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ